We can make a wildfire get away.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BellScreak Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับที่เกม Free Fire นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแสนนานนะฮะ วันนี้เนี่ยเรามากับชุดสีม่วงนะครับกับชุดจรชนคนปล้นคิวโอ้โหตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับผมวันนี้เราลงที่เมืองที่เผ็ดที่สุดนะครับผมนั่นก็คือเมืองพริก ทุยนั่นมันเมืองพริก เมืองพีกเนี่ยดุเดือดนักหนาโอ้โหว่าแต่ข้างหน้าลงนั้นหนึ่งตัวสองสามตัวสี่ตัวโอ้โหมาลงอะไรเยอะขนาดนี้ ว่าแต่ปืนโอ้โหมี ice wall กับมีดนะครับ แล้วก็ปืน เอ็ม พี ไฟว์ ต่อไป โอ เอ็ม พี สี่สิบ สวยเลย มีก้อนหนึ่งว่าแต่ไอ้หมวกเขียวเอาหายไปไหนละหายไปไหนละโอ้จุกจุกหมวกเขียวจุกนะฮะต้องตามต้องตามโอ้โห อืมหมับเข้าให้โอ้มีตรงนั้นอีกหนึ่งตัวนะฮะ อืม มีสาวชุดฮาวายด้วยโอ้โหมีความตอบโต้มีความตอบโอ้โห บุกสิครับรออะไรนะครับบุกสิครับบุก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 โอ้โห หมอบไปสอง ไม่ต้องเล่นฮ่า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 กลับไปพักใช่ไหมหมวกเขียวจี๊ดเออว่าแต่อ้า มีคนเอาคามาชาร์จนะครับโอ้โหแตกไปดิเอาคามาชาร์จ ใครสอนนะหนูเอาคามาชาร์จพี่อ่ะคิดผิดคิดใหม่ได้นะน้องโอ้โห เอาคามาชาร์จจริงๆด้วยนะครับไหนขอใส่หมวกเขียวหน่อยนะครับหมวกที่เสียหาย ตอนนี้เรามาแอบนั่งพันลำอยู่ที่ชั้นสองโอ้ยว่าแต่มันมาข้างหลังแล้วโอ้โหกะจะเอากันตายเลยนะฮะเฮ้ยใจเย็นดิจังหวะนี้ตั้ง ice wall ก่อนไม่ต้องให้มันขึ้นมาโอ้โห กล้าขัดขวางในการรักษาแผลพี่ได้ไงเนี่ย <laughs> ในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีปืนชาร์จนะครับว่าแต่มีรถอยู่ใน minimap ด้วยนะฮะว่าแต่จะออกยังไงเนี่ย มาตรงข้างนี้ก็ได้อ่ะนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่จะขึ้นไปตุ๋ยพี่เหรอจะขึ้นไปตุ๋ยพี่เหรอแตกไปดิครับน้องครับแตกไปดิครับฮัลโหล ว่าแต่น่าจะไปกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราเห็นกันลงแค่ตี้เดียวเองนะฮะตอนนี้เมืองพริก ในสุดเราก็ครองเมืองพริกได้ว้าวหมวกสามนะฮะเก็บสิครับรออะไรครับ เอ๊ว่าแต่แถวนี้มันจะมีคนอีกไหมเนาะ ตอนนี้เหลือสี่สิบเอ็ด สี่สิบคนโอ้โห ปืนเรายังไม่มีเลยนะครับตอนนี้มีแต่ปืนชาร์จนะครับ บอกเลยนะครับปืน เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยเป็นปืนเทพนะฮะปืนเทพสำหรับสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ดิผมถนัดสุดๆแล้ว เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ย สุดยวดเลยใช้ง่ายมากสะดวกสบายมากว่าแต่มีเอาปืนสกาโอเคโอเคเลยโอเคเลยปืนสกา อือหือ มีกระสุนเขียวนะ เอ๊ะเงียบเหงาจริง อุ๊ยอุ๊ยตรงนั้นเหมือนจะมีคนยิงกันอยู่นะครับ ไปดิครับ ที่ไหนมีคนที่นั่นมีเบลครับผม ไปครับผม ไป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  อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างๆบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปเช็คก่อน ขออนุญาตฟาร์มก่อน เดี๋ยวลงไปเช็คก่อน ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อันนั้นแน่ นั่นแน่ อันนั้นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ อื้อหือ ไม่โดน เข้าทุกเม็ดแต่มันเบาจัดนะฮะ โอ้ แตกไปดีครับ คอนโทรลปสอง ชื่อน่ารักจังเลย โอเค ตอนนี้โหมีเกาะสี่ที่จะแตกจิ้ม จิ้ม เอาเข็มมาจิ้มก็แตกแล้วมั้งเกาะเนี่ย จะแตกอยู่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ มียังดีกว่าไม่มีนะฮะ เอ๊ะว่าแต่แถวนี้มันจะมีคนอีกไหมเนาะ รู้สึกว่าคนจะน้อยนะครับ แถวนี้คนไปลงที่ไหนกันเอ่ย ที่อัพเกาะตรงนี้ก็น่าจะมีคนใช้ไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้มาแล้วห้าคิวนะครับผม เก็บไปหนึ่งตี้นะฮะ โอ้โห น่าจะเป็นตี้แรกของเกมแล้วมั้งครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกผมไม่โหดขนาดนั้น ใครมันจะไปโหดขนาดนั้นล่ะ คนโหดเยอะแยะ ฟรีไฟอ่ะ ผมขอเป็นแค่คนปลายแถวแล้วกัน ขอเป็นคนไม่โหด แต่เป็นคนที่แบบมีพื้นที่ยืนแล้วกัน ภาพอ่ะ เฮ้ย ต้องเนินเขา เนินเขามีอยู่หนึ่งตัว บุกสิฮะ บุกสิฮะ อ่า ซ้ายขวา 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 เอาชาร์จ แตก เป็นไง สเต็ปหลบกระสุนของพี่ เป็นยังไงอะน้อง น้องทิพย์ เป็นยังไง สเต็ปหลบกระสุนของพี่ งงใช่ไหมล่ะ อ่ะ เอาว่าแต่อะไรอ่ะ วิ่งอยู่ที่เดิม แตกไปดิงับ แตกไปดิงับ โอ้โห คนดูต้องแปดคนนะครับ สงสัยคนดูเยอะ อุ๊ย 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 โดนต่อนะครับ จนเก็บปืนมั่วมาเลย เอาคามาทำไมเนี่ย โอ้โห แล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อือหือ เก็บปืนมั่วซั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอเค โอเค ทำให้พี่ตกใจ น้องต้องเจอ อุ๊ย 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 เกาะแตก บอกแล้วนะครับ แค่จิ้มเกาะก็แตกแล้วนะฮะ เหมือนจะมีอยู่สองตัวนะครับ แม่ตั้งไอวอ ตั้งไอวอ ตั้งไอวอ แตกไปดีงับ แตกไปดีงับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นไม้นะ เหมือนจะเล็งอยู่นะครับผม เล็งขนาดนี้ โอ้โห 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 โดด โดด โดดแล้วก็ชาร์จ อือหือ ทำไมมัน easy ขนาดนี้เนี่ย เล่นกับน้องๆเนี่ยมัน easy จังเลยนะครับ ทำไมแบบไม่มีแบบเข้มๆซะหน่อยอ่ะ หยอกนะครับ หยอกนะครับ ผมพูดเล่นเฉยๆนะครับ อย่าของจริงอย่ามานะครับ ผม เดี๋ยวผมจะไม่มีที่ยืนนะฮะ อันนี้เราโอ้โหเกาะก็จะแตกไม่เคยจะได้เกาะดีๆกับคนเหมือนคนอื่นเลยนะครับ โดรนอยู่ตรงนี้เหรอโอเค จังหวะนี้เราขึ้นภูเขากันไปต่อนะครับหาคนกันต่อดีกว่า จะมีให้คิวไหมเนี่ยโอ้โห กระโดดดึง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 ฟันฟันโชว์ รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีมอเตอร์ไซค์นะครับมีหนึ่งสอง สามคันนะฮะ แก๊งคาราวานบิ๊กไบค์ครับผม มันนึกว่าอ่า Free Fire เป็นเกมแข่งรถหรือไงนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้องไปกำจัดโอ้โหเหมือนเหมือนดวงใจเข้าข้างมีรถซูเปอร์คาร์จอดอยู่ด้านหนึ่งคันนะฮะ รออะไรล่ะครับจับไปชาร์จสิครับ เดี๋ยวหนึ่งคนจะเป็นรุมสามคนให้ดูนะครับจับตาดูดีๆนะครับไปครับ อือหือรถอืดจังเลย อยู่ตรงนั้นสองตัวสามตัวเลยนะฮะ มา อืมมีไหน โอ้โหรถดิฟรถดิฟรถดิฟมีไหนอยู่ไหนแล้วอีกหนึ่งตัวอ่าตัวแรก บวกดีครับบวกอืมถ้าบั๊กนี่ตกลงในแมปเลยนะฮะจบเลยนะครับ มาทีละตัวมาทีละตัวโอเคมาตัวที่สองตัวที่สองอือ โอ้ยโอ้ยไปล็อกตัวหมอบโอ้โหดาวสองนะครับอีกตัวมีไหนอีกตัวมีไหน อีกตัวมีไหนโอ้โอ้โอ้ขอตั้งตัวก่อนนะฮะ ใช้ฟาร์มาใช่ไหมณจังหวะนี้ไปสิครับลุยสิครับโอ้โหแตกสามสวยพี่สวยฮู้ฮู้ ไม่ต้องเล่นนะฮะไม่ต้องเล่นนะฮะพอแล้วมาแค่นี้พอแล้วนะครับขับรถเล่นมีประโยชน์นะครับ ดูสิครับฆ่าได้หนึ่งตี้นี่รถกองเต็มเลยนะฮะ อะไรจะรวยรถซะขนาดนั้น ว่าแต่บ้านหลังนี้เรายังไม่ได้ฟาร์มชั้นสองเลยเอ้ยเหมือนจะมีมาอีกหนึ่งคันนะฮะ จังหวะนี้เราต้องเอ่อเก็บตัวดีนะครับเพราะว่าอาจจะเปิดจุดในแมปก็ได้นะครับที่เราฆ่าไอ้สามตัวนั้นไปโอ้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมจะบอกให้นะครับถ้าเจอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับถ้าไม่เล่นนะฮะเราถือปืนแล้วก็ยิงเล่นแม่งเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะนี่นี่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะแต่เราใช้มาให้หมดนะครับ เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปยิงเล่นนะครับ ยิงมั่วๆมันก็โดนเองนะฮะ โอ้ตรงนั้นเนาะตรงนั้นมีหนึ่งคันใช่ไหมตรงนั้นมีหนึ่งคันใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเขากลับไปเอาปืน เอ็ม พี สี่สิบ ขั้นเทพของพี่ก่อน แน่เป็นไงล่ะปืน เอ็ม พี สี่สิบ ของแพ้อยู่ไหนจ้าน้องจ๋า อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะรถจอดอยู่ตรงนั้นนะฮะอ๋ออยู่นั่นไงอยู่นั่นไง สับสโคปสับสโคปแตกโอ้แตกง่ายจังเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เกาะโอ้โหคนดูเขาตั้งสิบกว่าคนเลยนะฮะ ไม่น่าจะมาตายแบบอนาถาแบบนี้เลยนะฮะโดนโดนไก่อย่างผมฆ่าเนี่ย เศร้าใจจังเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเราได้มาแล้วสิบสามคิวนะครับเหลืออีกสิบสี่คิวนะฮะ ไปกันต่อครับเดินไปเดินมามันจะวนอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้ไปไหนเลยจากเมืองพีคเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีข้างหลังอีกหนึ่งตัวยิงกันอยู่ใช่ไหม รออะไรล่ะ บอกแล้วโอ้โหเหมือนจะไม่ใช่มีหนึ่งตัวนะมีอยู่หนึ่งตี้นะครับสับ scope สับ scope สับ scope เอาหยุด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  หยุดทำไมแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งชาร์จเลยดีไหมจังหวะนี้ อยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งตัวนะฮะ หืมเอาไงดีวะเนี่ย เก็บทีละตัวแล้วกันนะฮะ ออกมาดิโอ้ยทางขวาเข้าขวาเข้า เยอะเกินจัดอะ เยอะจัดอะ เลือดเหลือร้อยเจ็ดเองอะ เกาะเกาะก็จะแหกแล้วด้วยเกาะกากก็ด้วยเอาจะวิ่งมาชาร์จพี่ใช่ไหมน้อง ทำไมมันกระตุกขนาดนั้นน่ะเน็ตอะไรอะใช้เน็ตอะไรอะ อือหืออยู่ที่ไอวอลสองตัวนะครับรู้สึก เน็ตเน็ตคนนี้ <laughs> จะมาชาร์จแล้วเน็ตไม่ดีจะมาชาร์จแล้วเน็ตไม่ดีแตกไปดีไปต่อเน็ตมาใหม่นะน้องไปซื้อเน็ตมาใหม่นะน้องโอ้โห มาอีกแล้ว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 จังหวะนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้ายี่สิบสองสามสิบสามสิบ สามสิบแตกไปดีครับโอ้โหอยู่ตรงนี้สองตัวนะฮะชาร์จสิครับจังหวะนี้เรารอช้าไม่ได้นะครับจังหวะดีๆแบบนี้ ใช้ปืนเทพเราเนี่ยแหละครับ อันนั้นแน่นั่นแน่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านแตกอีกตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยว่าแต่อีกตัวมันอยู่ไหนวะ อ๋อหมอบหมอบหมอบ อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น หมอบหมอบหมอบแตกสามโอ้โหเก็บยกตีนะฮะตอนนี้หนึ่งคนลุมสามคนนะครับ ใช้คำผิดไปหรือเปล่า ตอนนี้โอ้โหไม่เคยได้เกาะดีๆเลยอะได้เกาะสองไม่เคยไม่เคยเกินเกาะสามเลยอะเกาะสี่ก็สี่แบบสี่บางๆแตกไปละ คนดูเราตั้งสิบหกคนนะฮะโอ้โหตอนนี้ก็ไม่เยอะนะนิดเดียว คนอื่นเขาดูเป็นยี่สิบกว่าคน <laughs> ไปกันต่อครับจังหวะนี้ วงเหมือนจะบีบไปทางนู้นนะฮะ วงไม่เคยเข้าข้างเลยนะครับผม เศร้าใจจังเลยนะฮะวงไกลตลอด ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ อ๋อ scope สี่ใช่ไหมขออนุญาตเปลี่ยนนะจ๊ะ นี่สกาของพี่เป็นไงล่ะ คลิปนี้จะใช้สกาเขียวนะครับกับ เอ็ม พี สี่สิบ ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ สิบหกคิวแล้วสู้ๆฮู้ๆที่หนึ่งรออยู่ นั่นแน่เรียก airdrop อยู่ที่บิมาสกิใช่ไหมโอเคไปกันที่นั่นนะครับตรงนั้นน่าจะมีปาร์ตี้ชุดใหญ่รอเราอยู่นะครับผม จังหวะนี้ไปที่บิมาสกิกันต่อเลยนะครับผมโอ้โหเราจะอ้อมไปทางข้างๆนะฮะ อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ เหมือนจะบวกกันอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย ไม่บวกกันเลยเหรอทำไมมันเงียบขนาดนี้ อ่าเริ่มเปิดฉากกันแล้วนะครับจังหวะนี้ เปิดจุดกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไปข้างหลังสิครับเราเป็นคนที่ชอบเข้าข้างหลังนะฮะ ไม่ใช่สายเหลืองนะครับเราเป็นสายซุ่มอันแน่ตั้งไอวอลกัน อุ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เห็นสเก็ต เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับแถวๆนี้ เอ๊ะทำไมมันอยู่ข้างๆผมเองเหรอ เนี่ยทำไมผมเห็นอยู่ข้างๆผมผมอยู่ตรงไหนวะ อ๋อพุ่มไม้ โอ้สเนียนเลยนะไอเวน มองไม่ออกเลย โอ้โห เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กันสาดกระสุนกระหน่ำเลยนะฮะจังหวะนี้ขอหนีวงก่อนนะครับ ด้านซ้ายอีกหนึ่งตัวนะฮะทำไมมันจะเยอะขนาดนี้โอ้โห ไม่แตกโอ้ยวงก็บีบอีกวงก็บีบอีกจังหวะนี้บีบหัวใจผมมากโอ้โหตั้งไอวอลก่อน จังหวะนี้บีบหัวใจมา วงมาอีกแล้วอะ จังหวะนี้ต้องหนีก่อนนะฮะ หาที่ดีๆก่อนนะครับผมโอ้โหเลือดมีแค่แปดสิบสามอ่ะ ขออนุญาตกินยาก่อนนะฮะ มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัวห้าวหรอห้าวหรอห้าวหรอไม่ต้องเล่นไปนะครับเก็บทีละตัวไปก่อนนะครับตอนนี้ เก็บใครได้เก็บนะฮะ มีตรงนี้อีกหนึ่งตัวไม่ใช่หรอ อืมต้นไม้จะบังขนาดนี้นะ เหมือนจะหนีไปข้างล่างแล้วนะฮะ เหลืออีกโอ้นั่นไงนั่นไงแวบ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 เข้าไปในบ้านสีเขียวแล้ว บ้านสีเขียวหนึ่งตัว แล้วก็บ้านไม้โอ้เหมือนจะหนีไปทางบ้านไม้นู่นแล้วนะครับผม อืมเสียงแบบนี้คาแน่นอน กำลังเล็งเราอยู่นะครับ นี่ไง มันไม่แม่นเท่าไหร่นะครับโชคดีไปนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะแต่เอาไอ้ตัวนี้ก่อน รู้สึกว่าใกล้มือใกล้เท้าซะเหลือเกิน อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ เอ็ม เจ็ดเก้า ไม่มีลูกน่าจะไม่มีลูกแล้วนะครับ เอ๊ะมันหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ อะไรวะ หายไปเลยอะ ตายแล้วเหรอ ศพก็ไม่มีนะครับ เอ๊ะมันหายไปไหนอะ งง นี่ต้องเดินหานี่ต้องเดินหา สงสัยหนีขึ้นดอยไปแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไอเวน ไอเวน แตกไปซะ เหลืออยู่ตัวเดียวอย่ามาทำห้าวนะฮะอยู่เงียบๆก็รอดแล้วนะครับอุตส่าห์ไม่เห็น กระตุกหนวดเสือซะได้ อุ้ยอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งนะครับบ้าน L ชั้นสองบ้าน L ชั้นสอง ทำไมมันตัวเดียวแตกตัวเดียวแตกวงสุดท้ายก็เงี้ยแหละครับอือหือคนดูยี่สิบอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ยอยู่บนเดินเขาแน่เลยโคตรเสียเปรียบอะตอนเนี้ยผมต้องหาทางขึ้นไปให้ได้ มีกี่ตัวหนึ่งตัว สองตัว ตอนนี้เหลืออีกสามนะครับเหลืออีกสามตัวเท่านั้นเนี่ยเราจะได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเก็บหมดก็โอ้โหยี่สิบยี่สิบสามคิวอะครับ <laughs> มันไม่เห็นว่ะ มันไม่เห็นว่ะคนดู โอ้โหปล่อยให้เราหนีมาทางนี้ได้นะฮะเสร็จเลยครับผม ใส่ชุดต้นไม้ด้วย อืมยังจะตั้งไอวอลอีกอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งตัวนะฮะ เอาไงดีเนี่ยตอนนี้วงก็บีบมาแล้วอะ คงต้องวิ่งฝ่าดงกระสุนแล้วล่ะ วิ่งฝ่าดงกระสุนแล้วล่ะจังหวะนี้ไปสิครับโอ้โห โอ้โหไม่โดน ไม่โดน เอาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาให้ทันดีเอาไม่ทัน จังหวะนี้ปล่อยให้พี่มาถึงตรงนี้ได้ไง เอ้ยเอ้ยเอาไงว่าแกเอาไง มาเลยมาเลยก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ไม่แตกไม่แตกไม่แตก ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไอ้ก็มาดิครับ โอ้โห สุดยอดบีบหัวใจสุดๆโอ้โห เป็นไงครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ครับแล้วที่สำคัญคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ